อ่าสวัสดีครับอยู่กับก๊อฟมิตซูซุปเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะ Mitsu IMP ค่ะ
อ่าวันนี้เราอยู่กับรถตัวฮิตสุดยอดของเราอีกแล้ว
ใช่ โดยที่เป็นสีฮิตด้วยนะคะ กับตัว Mirage Active CVT นะคะ สีเทาไทเทเนียมค่ะ
อ่า ราคาตัวนี้อยู่ที่ ห้าแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับ
ถูกต้องค่ะ
และแน่นอนนะครับวันนี้โปรเราพิเศษยังไงครับเนี่ย
ตัวนี้นะคะก็คือลูกค้าเป็นพนักงานมีรับเงินเดือนผ่านบัญชีนะคะ
เงินเดือน อ่า
มีงบดาวน์นะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันก็จะรับ
ใช้เงินสี่หมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ
ใช่ ก็จะรับตัวดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คงที่ เจ็ด ปีค่ะ
โอ้โหดอกเบี้ยถูกมากๆ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ต่อปีนานถึงเจ็ด
ค่ะ
ปีเลยนะครับ
ค่ะ ถ้างวดนี้น่าจะตกประมาณ หกพันกับหกสิบสองบาทใช่
หกพันเท่านั้นเอง
ถูกมาก
โอ้โหแบบถูกสุดๆเลยและได้แต่งเต็มด้วยนะครับแต่งทั้งคันด้วยนะโดยตัวนี้ก็จะมีชุดแต่งก็คืออ่า
ผ่อนสบาย ค่ะ ใช่ สเกิร์ตพร้อม Daylight นะคะ ซึ่งของเราเนี่ยมีทั้งตัว
อ่า
Rider แล้วก็ตัว Sport X นะคะที่เอาเข้ามาใช่
อ่ามีหลายแบบตอนนี้มีให้เลือกเพิ่มอีกแล้วนะครับบอกเลยรูปแบบมีให้เลือกเพียบนะครับตัวนี้ก็เป็นไรเดอร์นะครับแล้วก็เป็น
ค่ะ
วี สอง เนาะเป็นสี่ท่อนะครับ
เป็นสีท่อเนาะ
สี่ท่ออ่านะครับแล้วก็มีไฟ
ค่ะ
daylight ด้านหน้าด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ล้อแม็กนะครับเราก็ได้จัดให้อีกแล้วนะครับคันนี้โดยล้อแม็กคันนี้ลูกค้าได้เลือกเป็นสีแดง
อ่า
ขอบแดงนะครับเป็นกี่ก้าน
แล้วก็รูเป็นเป็นดิสแดงเนาะ แล้วก็น็อตแดงครบเลยสวยงามมาก
ใช่ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นห้าก้านอ่านี่ห้าก้านด้วยนะครับลูกค้าไม่ชอบก้านเยอะนะครับคนนี้นะครับนอกนี้ยังไม่จบนะครับรายการแต่งเรายังไม่ครบแค่นี้นะครับ
อ่าเป็นห้าก้า ค่ะ ภายในยังจัดทรงสปอร์ตด้วยนะคะ
โอ้โห
กับตัวเบาะหนัง
เบาะหนังสีแดงเฟอร์รี่เลยครับโอ้โห
อ่าสวยมากนะคะ
บอกเลยแดงเรานี่แจ๊สมาก
ใครชอบแจ่มๆเนี่ยจัดเลยนะคะ
ๆนะครับ
แล้วก็ รวมถึงการติดฟิล์มรอบคันนะคะ แล้วก็มีการสาดข้าง รวมถึงตัวกล้องมองภาพขณะถอยหลังนะคะเชื่อมต่อกับจอแท้เลย
อืม ใช่ เชื่อมต่อกับจอที่มากับรถให้เลยนะครับนี่ได้ครบจบแบบนี้แล้วก็รถเอาไปส่งให้ถึงที่ด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ เดี๋ยวคันนี้เราจะไปจังหวัดอะไรกันคะ
อ่าที่เดิมนะครับบ้านเก่าไม่ใช่ครับที่ไปประจำคือชลบุร
ไปบ่อยไปีบ่อยค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวไปชลบุรีเหมือนเดิมเนาะ อยู่แถวบ้านบึงนะคะ
อ่า บ้านบึงนะครับไปบ้านบึงนะครับก็
ใช่ ก็จะมีตุ๊กตานะคะ น้องหมีไปเซอร์ไพรส์ลูกค้า
อ่ามีตุ๊กตาเอาไปให้อีกแล้วนะครับงั้นก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้าเลยนะครับ
ค่ะ ไปกันเลยค่
อ่านะครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับที่จังหวัดชลบุรีบ้านบึงนะครับกับลูกค้าของมิราจคันนี้นะครับสวัสดีครับพี่อาตี
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ได้รถไปถูกใจไหมครับ
ก็ถูกใจค่ะก็สวย
ถูก สวยเลยเนาะนะครับพี่เขาเลือกเองทั้งล้อทั้งเบาะโอ้โหสวยมากๆเลยนะครับคันนี้แล้วก็ทำเรื่องยากไหมพี่
<chuckles> ค่ะ ไม่ยากกับแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเลยเนาะไฟแนนซ์มาดูแลถึงที่เลยเนาะ
ใช่
แล้วก็รถเราก็มาส่งให้ถึงที่ด้วยเลยนะครับโหอันนี้พี่อาตีเจอผมทางไหนมานะพี่
ใช่ ทาง Facebook ทาง YouTube นี่แหละ
ทาง Facebook อ๋อ YouTube ด้วยโอ้โหก็คือมาแล้วสองช่องทางเลยนะ
ใช่
<laughs> นะครับเราก็ได้รถตรงตามปกเลยเนาะโอเคนะครับอันนี้ก็ได้รถถูกใจแล้วยังไงฝากพี่ราตรีเชียร์ผมหน่อยแล้วกันเนาะถ้าสมมติมีคนสนใจรถมิตซูออกรถกับใครดีครับฮะ
จ้ะ อ่ะกับปั๊บเนี่ยนะแบบว่าอันนี้ดีแบบว่าพูดจาดีแล้วก็อ่าอธิบายอะไรให้รู้เรื่องเข้าใจง่ายด้วย
โอ้ขอบคุณมากมากเลยนะครับพี่ราตรียังไงก็ขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับเดินทางปลอดภัยเฮงนะครับ
ค่ะ
ครับใครสนใจรถดีๆโปรดีๆแบบนี้นะครับติดต่อได้เลยนะครับที่ก๊อปปี้ซูซูเปอร์โปรและอีกช่องทางคือ Joe Mitsu IMP นะครับวันนี้ผมกับลูกค้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ